มานี่นะครับ มีนายกรัฐมนตรีคนเดียวที่ทำให้การเป็นรัฐบาลเนี่ยครบเทอมสี่ปี
อืม
ตามกฎหมายนะครับ การเลือกตั้งเนี่ย ทีนี้นี่นะครับโดยนิตินัยนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องมีคุณวุฒิวัยวุฒิ
อืม
ตามที่ กฎหมายกำหนด
ค่ะ
นี่คือข้อแรก
คือคือกฎหมายกำหนดไว้ว่าต้องมีวุฒิ
ต้องมีวุฒิ
ต้องมี
ปริญญาตรีเป็น
ค่ะ
มีความรู้
อืม
นะครับแล้วก็ ผมอยากฝากอีกตรงหนึ่งคือ
ค่ะ
คนที่มั่งคั่งอยู่แล้วนะมาเล่นการเมืองผมถือว่าเป็นคนเสียสละ
อื ม อืม
ทีนี้ความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยฮะ มันจะต้อง มาก่อน
ค่ะ
ที่มาเป็นนะฮะทีนี้มัน คุณรักมี คนจีนเขาพูดไว้นะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่จะมาเป็นลูกน้องเราลูกจ้างเราเนี่ย ถ้าเรามีคนอยู่สามประเภท
ค่ะ
แล้วให้เราเลือกเนี่ยคุณรักจะเลือกอันไหนผมจะหนึ่งนะ
อืม <chuckles> ค่ะ ค่ะ
เป็นคนขยันแต่โง่
อืม
นะครับ ประเภทที่สองเนี่ยซื่อสัตย์แต่ขี้เกียจ
อืม
นะครับคนที่สามนี่ฉลาดแกมโกง
อืม
คุณรักจะเลือกใคร ซึ่งพวกไอ้คอร์รัปชันหรือโกงเกิงอะไรนี่เราถือว่าไม่ดีแหละแน่นอนแต่
ค่ะ
โดยความจริงแล้วเนี่ยบรรดาลูกน้องลูกเลี้ยงลูกจ้างอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเผลอเมื่อไหร่มันก็
ค่ะ อืม อืม
ต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนนั่นแหละนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า
อืม อืม
มันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยให้คุณรักเลือกคุณรักจะเลือกใคร
อืม สามอย่างนี้ใช่ไหมคะ
สามอย่างครับ
ขยันแต่โง่
ขยันแต่โง่นี่เจ๊งแน่ๆพานายเจ๊งแน่ๆอืม
เออซื่อสัตย์
แต่ขี้เกียจ
แต่ขี้เกียจ
อ้าวถ้าขี้เกียจเนี่ยก็
ค่ะ
ทำอะไร
ทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้
ฉลาดแกมโกง
ไอ้คนเนี่ยนะ
<chuckles>
มันฉลาดแกมโกงถึงมันโกงมันก็เหลือให้เจ้านายนะ
อืม
เพราะว่าถ้ามันโกงทั้งหมดอะไรเจ้านายรู้มันก็
อ๋อ
ไม่ได้เป็นลูกจ้างหรือนายจ้างกันแล้ว
อ๋อ ถ้าเกิดมันโกงกันหมดเหรอคะ
มันโกงหมดเอาตรงนี้เราก็ต้องดำเนินคดีกับมัน
โดน อ๋อโดนจับ <chuckles> ค่ะ
โดนจับ แต่ถ้ามันเอาไปสักสมมติร้อยบาทเนี่ยมันเอาไปสักสิบยี่สิบบาทเนี่ย
อื
แปดสิบเรายังเหลือเนี่ย
ม อ๋อค่ะ
เข้าใจไหมล่ะ
อืม
คือแบ่งส่วนกำไรให้เขามั่ง
อื ม
นะ ผมฝากนะครับ
ค่ะ
อย่างกรณีเมื่อตอน ก่อนสิ้นสิ้นปี
ค่ะ
ใหม่นะฮะผม ต้องขอเอ่ยนามนะครับเจ้าของอมตะ
ค่ะ
รู้ไหมใคร
อืม
คุณวิกรมกรมดิษฐ์
อ๋อ อมตะนคร
อมตะนคร
ที่เป็น เอ่อ เอ่อ นิคมอุตสาหกรรม
ครับ เขามีวิสัยทัศน์ บอกว่า
อืม
ไอ้ประเทศจีนรัสเซีย
ค่ะ
อินเดีย
อืม
กำลังพัฒนาอย่าง มากมายก่ายกองเรื่อง
ค่ะ
ยานพาหนะ
อืม
ยานพาหนะเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีล้อ
อืม
มันไม่มียาง
ค่ะ
มันก็ไปไม่ได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจักรยาน
อืม มอไซค์
มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
รถปิกองปิกอัพรถกงรถเก๋งหรือแม้กระทั่งเครื่องบงเครื่องบิน
อืม ต้องใช้ยาง
ต้องใช้ยางทั้งนั้น
เป็นส่วนประกอบ
แกบอกว่าเนี่ยถ้าใครมีสวนยางเนี่ยบอกว่าจะเป็นมหาเศรษฐี
อืม อืม
ทีนี้ ผมดู คนที่ทำสวนยางเนี่ยนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะลงไปทางใต้
อืม
แล้วทีนี้คนที่ไปกรีดยางไปรับจ้างเนี่ยนะ คือคนภาค
อืม อ๋อ เป็นแรงงานจาก
กลางมั่งเป็นภาคเหนือมั่งภาคอีสานภาคตะวันออกมั่ง
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วนี่เดิมทีนี่ค่าแรง สองร้อยบาทหรือสามร้อยบาทนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ไม่ทำอย่างนั้นแล้วเขาแบ่งส่วนเลย
ค่ะ อืม เหมา
คือให้ คนที่เป็นแรงงานเนี่ย
อืม
ลงทุนด้วยแรงงานแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ได้
อ๋อ
จากเขา อย่างกำไรมาเนี่ยสมมติเขากำไรร้อยบาทเนี่ยอาจจะแบ่งกันคนละครึ่งก็ได้ถ้าอย่างสูง
อืม อืม ค่ะ
นะครับหรืออาจจะถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเจ็ดสิบสามสิบ
เขาเขาเหลือสามสิบนี่เขาก็ยังอยู่ได้เจ้าของสวนนะฮะเพราะงั้นเนี่ยต้องทำในลักษณะที่
อะไรอย่างเงี้ย อืมค่ะ ค่ะ
ให้บุคคลที่เป็น ลูกจ้างแรงงานเนี่ยให้มีส่วนร่วมในกิจการให้เขาสำนึกว่ากิจการที่เขาทำอยู่นี่นะเป็นของเขาด้วย
อืม อ๋อ อืม อืมอืม เขาจะได้เห็นความสำคัญ
ถูกต้อง
ค่ะ
นะฮะ
อืม
เมื่อทำอย่างนี้แล้วรับรองเราอยู่รอดไม่มีเจ๊งนะฮะ
ค่ะ อืม คือไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันว่างั้นเถอะ
ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับแทนที่เขาจะคิดคดโกงเราเนี่ยนะเรา
ค่ะ
ทำอะไรให้เขาอยู่ดีกินดีให้พอเพียงให้ สะใจเขาซะแต่แรกเนี่ย รับรองว่าคนเราเนี่ยนะมันที่ไหนมันอยู่ได้
ค่ะ
ทำให้อยู่ได้ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากนะนะ
แต่แต่ตอนนี้รู้สึกว่ายางพาราเนี่ยก็จะขึ้นไปปลูกทางภาคเหนืออีสานแล้วนะคะ
โอ้ยทั่วไปหมดเพราะงั้นผมอยากฝาก
อืมปลูกได้ทั่วประเทศแล้ว
ผมอยากฝาก ชาวเหนือชาวอีสานนะครับถ้ามีที่ดินที่ดอนเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
พึงสงวนเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับอย่าเพิ่งไปขายเลยนะครับถ้าปลูกยางได้อะไรได้ก็ทำไปเถอะนะครับเพราะว่าเนี่ยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยว่ามันมีคนขึ้นไป
ค่ะ อืม ค่ะ
หาซื้อ
กว้านซื้อ
ก้อนซื้อนะครับ
ค่ะ
เขามีเกี่ยงราคา เพราะทางใต้เนี่ยนะฮะ ภูมิประเทศมันอันตราย
ค่ะ
ต่ออะไรรู้ไหมฮะต่อยังเกิดสึนามิเมื่อปีสี่เจ็ดเมื่อปลายปีสี่เจ็ดนะฮะ
อืม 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 ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดมัน
ทำให้แผ่นดินมันทรุด
มัน
ต่ำลง
ภาคใต้มันใต้จริงๆนะครับถ้าเราวิ่งรถวิ่งรถไปเนี่ยจะรู้เลย
ค่ะ ติดทะเล ค่ะอืมเหมือนกับเราวิ่งลงไปข้างล่างใช่ไหมคะ
เราวิ่งรถขึ้นมาอ่าวิ่งวิ่งลงไปข้างล่าง
อ๋อ ค่ะ
แล้วตรงนั้นมันเป็นด้ามขวาน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยว่า เขาไม่ว่าจะเป็น
อืม
ชาวต่างประเทศที่อยู่ทางใต้นะฮะเขาก็พยายามที่จะมาหา
ค่ะ อืม
แหล่งทำกิน
ค่ะ
แหล่งที่อยู่ใหม่
คือคืออพยพขึ้นมาอยู่ข้างบนเพราะว่าถ้าเกิดยังขืนอยู่ต่อบางทีอาจจะ
ครับมาหาซื้อ
<chuckles> ลำบาก หรือว่าอาจจะได้รับ
พวก ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นแน่
ภัยธรรมชาติค่ะ อันนี้ก็
เร็วๆนี้แหละ
อืม อันนี้ก็น่าคิดนะคะว่าถ้าเกิด
ครับ
ถ้าเกิดเราได้รัฐบาลที่มีวิสัยทัศน์หรือมีประสบการณ์อาจจะแก้ไขตรงนั้นได้
ไหนๆก็ พูดเรื่องภัยธรรมชาติ เมื่อ
ค่ะ
พูดถึงภัยธรรมชาติเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมก็
อืม
ได้มีโอกาส พูดถึงเรื่อง
ค่ะ
จันทรุปราคาเมื่อเกิดเมื่อสองวันนี้
อืมค่ะ ๆ ใช่ค่ะ ใช่
เอ่อเรื่อง
แล้วมันจะมีผลอะไรกับโลกมนุษย์ไหมคะ ที่เกิด
มี มีแน่นอน
อ๋อค่ะ
มีทั้งชีวิตมีทั้งแต่
อืม มีคนทำนายใช่ไหมคะ?
มีคนทำนายทายทักไว้ด้วยแล้ว ในวันที่จสร้อยตั้งประเด็นหลังจากที่มันเกิด
ค่ะ ค่ะ
จันทรุปราคาขึ้นแล้วเขาตั้งประเด็นว่า
อืม
จันทรุปราคาที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันเนี่ย
อืม
มีหรือวันหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีอิทธิพลต่อชีวิตมนุษย์ไหม
อืม
นะฮะ
มีอิทธิพลกับ
ครับ
ชีวิต
ผมเข้าสายไปในวันนั้นนะต่าง
ของคนบนโลก ค่ะ
คือมีหลาย คนนะที่ให้ความรู้นะครับแต่ว่า เป็นพูดในลักษณะความคิดอ่านของตัวเองโดยไม่ยึดหลัก
อ๋อ ค่ะ
ที่มันควร
หลักโหราศาสตร์
ควรจะเป็น
เอ๊ย ประทานอภัยค่ะ
จริง
<chuckles> ดาราศาสตร์ค่ะอาจารย์
คือผม
เป็นหลักดาราศาสตร์ค่ะ
คือคือผมในวันนั้นนะผมก็บอกว่าผมจะพูดเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในเชิงวิทยาศาสตร์ แล้วก็
อืม
ในวิชาสถิติ
อืม
นะครับ
ค่ะ
คือ <clears throat> วิถีชีวิตของคนเราเนี่ยนะ
อืม
ที่เป็นมาอยู่ทุกวันนี้นะมันก็มีพวกที่เรียน
อืม
ทางโหราศาสตร์หรือดูดวงทำนายทายทักเนี่ยนะ
อืม ค่ะๆ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยว่าถามว่าวิชานี้เนี่ย มันเป็นของประเทศหนึ่งประเทศใดหรือเปล่าเปล่าเลย
อืม
มันมีทุกประเทศ
ใช่ มีทั่วโลก
แล้วเป็นมาเนี่ยพันกว่าปีมาแล้วนะ
อืม ค่ะ
<coughs> ผมจะยกตัวอย่าง คำว่าโหราศาสตร์เนี่ย
อืม
ศาสตร์นี่คือวิชา
ค่ะ
โหเนี่ยนะฮะคุณไปเปิดพจนานุกรมได้เลย
อืมค่ะ
คือกลางวัน
อืม
นะครับรานั่นคือราตรี
อ๋อค่ะ
เพราะ อ่านรวมคำว่าศาสตร์ด้วยเนี่ยครับคือวิชากลางคืนกลางวัน
อ๋อ
เสร็จแล้วทีนี้เรามาดูเนี่ยว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ทำไมมีสิบสองราศี
อืม
นะครับ <coughs> พอสิบสองราศีเนี่ยเขาก็บอกว่าคนที่เกิดกลางวันนะข้างขึ้นข้างแรม
ค่ะ อืม
นะมันจะเกิดวันเดือนปีเท่านี้เท่านี้ตกฟากมาเท่านี้นี่มันละเอียดอ่อนมาก
ค่ะ
สามารถที่จะชี้ได้ว่า
อืม
ทำเป็นสถิติได้เลยว่าคนเกิดในช่วงนี้ช่วงนี้
ค่ะ ๆ
จะมี บารมีมีบุญวาสนาดีมีฐานะร่ำรวยมีที่อยู่อาศัยอะไรต่อมีอะไรมันนี่จะ ส่วนมากแล้วเนี่ย มันจะเป็นซ้ำๆซากๆอยู่นั้น
ค่ะ
นี่คือสถิติ
อืม
ทีนี้เนี่ยว่า เรื่องเกิดจันทรุปราคาเนี่ยเงาของโลกเนี่ย
ค่ะ
ไปบังแสงดวงอาทิตย์
ค่ะ
ไปทับดวงจันทร์
ค่ะ
ทีนี้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจันทรุปราคาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคนโบราณโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าราหูอมจันทร์ หรือก็ว่ากบกินเดือน
อืม
ประเพณีที่ ชาวโลกก็ดีหรือว่าชาวไทยก็ดีเนี่ยพอเห็นปุ๊บเนี่ย มันมีประวัติมาแล้วว่าหลังจากที่มันเกิดเหตุมาแล้วนี่นะถ้าเกิดว่า ราหูไม่คายจันทร์
ค่ะ
กบไม่คาย
อืม
เดือน
ค่ะ
มันจะเกิด
กินเดือน
อาเพศ ก็มีการเคาะเกาะเคาะเกอะอะไรต่อมีอะไรเขย่าต้นมงต้นไม้กลัวมันจะลืมออกลูกออกผล
อ๋อ อืมอืมอืม ใช่ ค่ะ
นะครับตอนมันมาอยู่ระนาบเดียวกันเนี่ยทีนี้นี่ว่าเราต้องรู้ระบบจักรวาลซะก่อน
อืม ค่ะ
พวกดาวทั้งหลายแหล่เนี่ย เป็นดาวนพเคราะห์ดาวฤกษ์ดาวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะต้องหมุนรอบตัวเองและหมุนรอบพระดวงอาทิตย์
ค่ะ อืมอืม
นะฮะ อย่างกรณีมัน เข้ามาอยู่แนวเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
เราผมจะเปรียบโลกนี่เหมือนลูกโป่ง
อืม
นะครับเมื่อโลกเป็นเหมือนลูกโป่งแล้วเนี่ยเมื่อไปอยู่ทางฝ่ายดวงอาทิตย์ซึ่งมีพลังในการดึงดูดมากเนี่ยนะฮะ สนามแม่เหล็ก ที่ มากมายก่ายกองเนี่ย
อืม
หัวมันจะโต
อืม
เสร็จแล้วทีนี้นี่พอมาอยู่ฟากดวงจันทร์เนี่ย
อืม
หางมันจะลีบ
อืม
ข้างในโลกเนี่ยมันเป็นของเหลวอยู่นะมันเป็นลาวาอยู่นะอย่างภูเขาไฟระเบิดอะไรต่อมีอะไรเราเห็นอยู่นะฮะ
อืม อืม ค่ะ
พอมันถูกยืดออกเนี่ย
อืม
ตอนที่มันนิ่งอยู่เนี่ยนะฮะแทบไม่มีลมเลยนะ
อืม
แทบไม่มีลมเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วนี่พอมันดีดออกไปนะ
อืม
ปกติเนี่ย เท่าที่มันนานเนี่ยนะ
ค่ะ
มีบางท่านเนี่ยบอกว่ามันนานถึงเกือบชั่วโมงครึ่ง
อืม
ที่แล้วมา
ค่ะ
ในสมัยก่อนโบราณเนี่ยนะครับ ที่มันเป็นมาเนี่ยนะถึงมันจะยาวนานเกือบ
ชั่วโมง
ชั่วโมง
ค่ะ
ครึ่งสองชั่วโมงเนี่ยนะ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยความเจริญมันยังไม่มากมายก่ายกองประชากรมันก็ไม่เยอะ
อืม
นะฮะความเสียหายมันน้อย
ค่ะ
ทีนี้นี่ว่าพอสมัยนี้นะครับมีตึก ละฟ้า
อืม
มีการคมนาคมมีอะไรต่อมีอะไรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมีประชากรมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
คอยดูนะครับภายใน อาทิตย์เดียวนี่แหละ
อืม
นะฮะเราจะรู้ว่าคอยฟัง
อืม
เรื่องแผ่นดินไหว
อืม
เรื่อง เอ่อ
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟระเบิด
ค่ะ
เรื่องวาตภัยเรื่องอุทกภัย
อืม
นะครับแม่ทั้งหลายนี่ทำงานของเขาอยู่
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วเราจะรู้ว่ามันเกิดความรุนแรงขนาดไหนเพียงใดนะฮะนี่ผมบอกว่าเนี่ยในเชิงวิทยาศาสตร์
ค่ะ อืม จะ
เราถ้าเกิดสุริยุปราคา
ค่ะ
ลักษณะของมันเกิดเกิดขึ้นยังไง
อืม
มันเกิดขึ้นเพราะดวงจันทร์เนี่ย
อืม
ไปบังแสงอาทิตย์ไม่ให้มาถึงโลก
อ๋อ
เสร็จแล้วสนามแม่เหล็กมันเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสองแรงบวก
อืม อืม
ดึงดูดโลก
ค่ะ
อีกฟากหนึ่งเป็นศูนย์
อืม
มันก็ยิ่ง นกหนู
อืม
หลงอ่ะ
อ๋อ มัน
กลางวันกลายเป็นกลางคืนอ่ะ
ทำให้การกลางวันกลายเป็นกลางคืน
เออ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่นกหนูยังหลงเลยแล้วคนจะหลงไหมล่ะ
ค่ะ อืมก็มัน
ก็
มัน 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 มันเป็นเหตุการณ์บังเอิญหรือเปล่าคะ ถึงถึงมาเกิดช่วงนี้
อ่า มันไม่บังเอิญหรอกมัน
ช่วงที่บ้านเมืองของเรา
อย่างรัชกาลที่สี่นี่สามารถทำนายทายทักแหล่งที่จะเกิด
ค่ะ
ของ
อืม
สุริยุปราคาจะได้ก็แล้วกันนะ
อ๋อ
เพราะงั้นในว่าการทำนายทายทักเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้ยหมอดูคู่หมอเดา
อืม
นะครับท่าน
ค่ะ
ผมบอกเรียนบอกนะว่า ถ้าบุญของท่านยังมีอยู่
อืม
ท่านจะไม่พบ
ค่ะ
แต่ถ้าท่านหมดบุญแล้วหรือว่าจิตของท่านอ่อนนะ
ค่ะ
ท่านจะได้พบในสิ่งที่มหัศจรรย์
ค่ะ
อย่างผมเนี่ย ผมได้เห็นได้สัมผัสด้วยตัวเองเกิดขึ้นกับแม่ของผมแท้ๆเรื่องจิตวิญญาณถามว่าผีปอบมีไหม
<chuckles>
ผมนี่เห็น
ค่ะ
มานักต่อนักแล้ว
ก็ <chuckles> ก็
นะครับ
ก็แสดงว่าไอ้ที่เกิด เอ่อ จันทรุปราคาเมื่อคืนวานนี้ ก็อาจจะมีผลกับอิทธิพลในการที่จะมีผู้นำหรือว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
แน่นอนแน่นอนฮะ
ที่จะเกิดกับคนบนโลกจะจุดไหนจุดใดอย่างไรนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ
นะ ครับ
แต่ว่ากับบ้านเราเราก็ทำนายได้อย่างนี้
คือ เดี๋ยวกับตัวเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมบอกว่าเราเนี่ยธาตุสี่นะดินน้ำลมไฟนะ
อืม ค่ะ
เรามีประจุไฟฟ้าสถิตอยู่ในตัวนะ
ค่ะ
คุณแม่ผมเนี่ยตอนที่ ป่วยที่อยู่โรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลหนึ่งแถวพญาไทนี่แหละ
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วทีนี้มี สุภาพสตรีท่านหนึ่ง ป่วย
อืม
ป่วยแล้วก็หมอเองก็งงรักษาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร
อืม
อยู่ๆก็ ไม่ฟื้น
ค่ะ
ไม่รู้จะให้ยาอะไรหาไม่เจอ
อืม
ทีนี้ว่าคนคนนี้เนี่ยผมบอกว่า เขาแบกภาระเป็นสุภาพสตรีนะ
ค่ะ
เป็นเพศแม่แบกภาระของครอบครัวนี้ไว้อย่างมหาศาลต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงสามีเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงหลาน
อืม
ต้องทำ overtime นะครับต้องทำล่วงเวลา
อืม ค่ะ
เพื่อจะให้ได้ปัจจัยมาเนี่ย
ทำงานเยอะ ค่ะ
เสร็จแล้วมีวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็เผอิญเนี่ยเขาทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์นั่น โอ้โห มัน ต้องใช้ไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
หลาย เป็นพันโวลต์นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไปนั่งหน้าจอเนี่ย
อืม
โดยที่ไม่เปลี่ยนอิริยาบถเลยเพราะต้องการ เงิน
อ๋อ ค่ะ
มากๆอยู่ๆเนี่ยลุกมีวันหนึ่งอยู่ๆลุกขึ้นมาแล้วก็ล้มลง
อืม
ต้องส่งโรงพยาบาล
อืม
มานอนตั้งหลายคืน
ค่ะ
หมอก็พยายามให้
อืม
ยานู่นยานี่ ก็ไม่ฟื้น
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ให้ออกซิเจนเลี้ยงตัวไป
ค่ะ
มีวันหนึ่งผมไปเจอผมไปเห็นปุ๊บ คุณแม่ผม
ค่ะ
อธิษฐานจิตบอกว่าเนี่ยเขามีภาระเพราะนอนเตียงข้างกัน ยังไงเนี่ยขอบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงช่วยดลบันดาลให้เขาฟื้น
ค่ะ
พอเขาอยู่ที่นั่นได้ประมาณสองอาทิตย์มั้ง ฟื้นขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ว่า ถ้าเราอยากรู้ว่า จันทรุปราคาเนี่ยมีอิทธิพลต่อชีวิตเราหรือไม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้ท่านเนี่ยไปเล่นคอมพิวเตอร์
อืม
นะฮะเดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์ดีเพราะมันมีฉนวนกัน แสงอุลตราไวโอเลตอะไรตัวมีอะไรนะฮะ
อืม
พลังไฟฟ้า
คือคือคือถ้าถ้าร่างกายเราไม่ไม่มีพลังเยอะมันก็จะอ่อนแอใช่ไหมคะ
มันมันอยู่กับตรงนั้นตลอดแต่เมื่อเราจะเก่ง
อ๋อ
เกินเขาได้ยังไง
อ๋อมันจะทำให้ร่างกายเรานี่อื
ร่างกายเราวีคได้
มค่ะ
หัวสมองหัวสมองประสงประสาทนี่เราวีคทั้งนั้นแหละ
อืมอืม อืมค่ะ
นะฮะเพราะงั้นเนี่ยผมฝาก
ค่ะ อืม
นะฮะท่านจงอย่าประมาท
อืม
บางท่านเนี่ยบอกว่าโอ้ยผมไปอยู่ในที่อย่างนั้นที่อันที่คนไม่เคยอยู่ผมไม่เห็นเป็นไรอย่างนั้น
ค่ะ
ครับท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ค่ะก็
เขาพวกจิตวิญญาณเหล่านั้นนี่นะเพศเปรตพวกเปรตอสุรกายหรือว่าวิญญาณต่างๆนี่
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ต้องการที่จะได้ใบบุญจากท่าน
ค่ะก็ก็
นะครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นอาจารย์เสริม
เป็นเกตเป็นเกตเป็นเกต
เสริมเกร็ดความรู้เข้ามานะคะว่าอิทธิพลของดวงดาวหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเราช่วงนี้นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านกายภาพทั้งด้านเอ่อเอ่อภูมิภาคทุกอย่างที่เกิดบนโลกเนี่ย
ครับ
มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกัน
ครับ
อย่างเช่น วันนี้ ประเทศเรา มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ครับ
คือเราเราก็อยากเห็นบ้านเมืองเราการเมืองบ้านเราเนี่ย
พัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้นก้าวไปอีกสูงขึ้นคือไม่อยากให้ย่ำอยู่ที่หรือถอยลงไปก็คือว่า
ครับ ครับ
เราก็จะมีการเลือกตั้ง ทั่วไปเมื่อ วันที่สามกรกฎาคมนะคะ วันนั้นจะเป็นวันที่เราจะได้
ชี้ชี้
ชี้ว่าเราจะได้
ผู้นำอย่างไร
ผู้นำอย่างไรว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ
ครับ
คือคือตรงตรงนี้นะคะก็จะดูจากนโยบายหรือดูจากประวัติประสบการณ์
ครับประวัติประสบการณ์
ความรู้ความสามารถอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างมารวมกันนะคะท่านผู้ชมก็จะจะสามารถที่จะ
ครับ เอ่อเมื่อกี้นี้ผมพูดเรื่องนิตินัยไปแล้ว
แยกแยะหรือว่า ค่ะ ค่ะ
นะครับว่า คุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่าพฤตินัยยังไม่พูด
พฤตินัยยังไม่พูดนะครับขอสรุปสั้น
ค่ะค่ะ เอาสั้นๆค่ะอาจารย์เพราะว่าเวลาเราเหลือน้อยค่ะ
นะครับ ก็มีพฤตินัยนะครับคือ
ค่ะ
หนึ่งสื่อมวลชนต้องเห็นด้วย
อื
นะครับ
ม
สองนี่ประชาชนต้องเห็นด้วย
ค่ะ
สามนี่นะครับกองทัพต้องเห็นด้วย
ค่ะ
สี่นี่อเมริกาต้องเห็นด้วย
อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับอเมริกาคะ
อ้าวอเมริกานี่เราเป็นพันธมิตรที่
อืม
เขาช่วยเหลือเราอย่างมากมายก่ายกอง
อืม
อย่างวันนี้เนี่ยผมได้พบกับ นายตำรวจท่านหนึ่งนะ
ค่ะ
เขาถามผมว่าเอ๊ะพี่จะแก้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
อืม
เป็น รัฐอิสระต่อมีอะไรเนี่ยผมบอกมันไม่ใช่เป็นรัฐเป็น เพียงเปลี่ยนแปลงการ ปกครองให้เขาเป็นอิสระแค่นั้นเองเพราะว่าเราจะทำเหมือนพัทยาก็ได้
ค่ะ อืม
เหมือนกรุงเทพก็ได้นะฮะให้เขาทำไป
อืม
เขาจะได้อยู่เย็นเป็นสุขสักทีแต่ทีนี้นี่ว่ามันไม่สงบสุขเนี่ยมันเป็นเพราะงบประมาณที่อเมริกาเนี่ย ให้มาปราบผู้ก่อการร้าย
ค่ะค่ะ
ไอ้เจ็ดร้อยล้านเหรียญ
อื
ยูเอส
ม
คราวก่อนนี่เมื่อผลประโยชน์ลงตัวเนี่ยที่นั่นเนี่ยไม่มีไม่มีการฆ่าแล้วไอ้ที่บอกว่าเก้าสิบเก้าวันแก้ใต้ได้ทักษิณออกนอกประเทศแก้ได้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ทันทีอะไรต่อมีอะไร
อืมอืม
มันยิ่งร้ายแรงกว่าเก่าระเบิดรายวัน
ก็เขาบอกว่า สองเดือนจะก้าวเอ่อสองเดือนจะแก้ได้ถ้าเกิดว่าเขาได้เข้ามาเป็นรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนเสนอแล้ว
อืม เออ ทีนี้ข้อห้า ข้อห้า
ค่ะ
แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญวาสนาไม่ได้คนที่จะมาเป็นเนี่ยต้องมีบุญวาสนา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันเคยมีคนที่เขาเคยเสนอชื่อแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะ
อืมอืม
ผ่านสภามาแล้วนะครับปรากฏว่า มีส่วน
ค่ะ
ประธานสภาไม่เสนอชื่อ
อืมเหมือนตอนที่พฤษภาธมิฬเปล่าคะ
พัน
เอ่อท่านสมบูรณ์
พลเอก อากาศสมบูรณ์ระหงนั่นแหละไม่ได้เป็นเพราะอะไรเพราะประธานสภาไม่เสนอ
อ่า ค่ะสมบูรณ์แล้ว อ๋อ อืม
ไม่เสนอชื่อ ก็ไปเอาคนนอกมาเป็นเพราะนั้นเนี่ยว่านี่คือข้อห้าไม่มีวาสนา
อืมค่ะ ค่ะก็ ค่ะ <laughs> ศาสนาไม่มี
ครับ
<laughs> ค่ะแล้วก็ เอ่อ ค่ะอาจารย์พฤตินัยก็จะเป็นว่าประชาชนต้อง ให้ให้ความนิยมชมชอบไว้วางใจยินยอมนะคะแล้วก็สื่อสื่อก็ต้องเห็นด้วยคือว่าเห็นว่าเป็นคนที่สามารถที่จะ
ใช่ใช่ใช่
นำประเทศไปได้หรือว่าจะแก้ปัญหาประเทศได้กองทัพก็ต้องไม่ไปขัดแย้งกับประเทศพันธมิตรก็
รวมๆกันอ่ะทั้งพฤตินัยและนิตินัยอ่ะ
อ่าค่ะก็ไม่ไปขัดแย้งกับเขาเช่นอย่างอย่างทุกวันนี้เราก็เห็นอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราก็ยังขัดแย้งกับเขานะคะแต่ถ้าเราได้พรรคการเมืองที่ที่มีความเอ่อ
อ่า ครับ
เอ่อเฉลียวฉลาดหรือว่าทีมงานที่เป็นประสบการณ์
ทีมงานด้วยนะ ทีมงานที่ มีประสบการณ์มีความรู้จริง
ที่มีความรู้ ค่ะนี่แหละค่ะคือคือสิ่งที่ที่ประชาชนคาดหวังนะคะ
ยัง
นโยบาย
เดี๋ยวผมขอพูดตรงนี้นึงอย่างกรณีที่มี
ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายตรงข้ามที่แคนดิเดตกับ
ค่ะ
สุภาพสตรีที่เสนอตัวมาเป็นนายกรัฐมนตรีท่านนี้นะบอกว่าเนี่ยถ้าเลือกคนนี้เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งนะจะต้องไปฟัง เสียงจากทางไกล
ค่ะ
ผมบอกแล้วก็จะไปเรื่องนิรโทษกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมบอกเลยนะครับว่าวุฒิภาวะของเขามันพอแล้วคุณสมบัติเขาพอแล้ว
อืม ค่ะ อืม
นะครับเสร็จแล้วทีนี้นี่ว่าเรื่องนิรโทษกรรมอ่ะ
ค่ะ
เขาคงไม่ทำโดยที่ไม่มีประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นการที่เขาจะทำประชามติเนี่ยถูกต้องนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่ใช่ยัดเยียด
ค่ะ
ไป ใน รัฐธรรมนูญอย่างที่เป็นมา
ค่ะ ก็เป็นเป็นโอกาสหน้าแล้วกันนะคะอาจารย์เราเราจะได้ถ้าอาจารย์มีโอกาสเราจะเรียนเชิญค่ะ
ไม่ถูกต้อง ครับครับ พูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญอีกหน่อยนะครับ
ค่ะเรียนเชิญอาจารย์มาพูดให้ความรู้กับท่านผู้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาค่ะก็ต้องขอบคุณ วิทยากรรับเชิญคือท่านอาจารย์ทนายพิชาวิจิตรศิลป์นะคะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณทีมงานเอ็มวีบางกอกทูเดย์
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้เกียรติรับชมนะคะโอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สลิมเฮอร์บอลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชาย ขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด เจ็ด วันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหาร ราคารวมค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่